โอเคนะครับวันนี้อยู่เกม onepiece bountyrush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณอะไรครับ
ตอนนี้
นี่นะครับผมจะมารีวิว rob lucci นะครับเนาะ <laughs> ผมว่า rob lucci ร่างเก่าด้วยนี่นะครับเป็น rob lucci EX นะครับร่างใหม่เลยนะครับมาดูเนาะ โอเคโคตรเท่นะครับ เราจะมารีวิวโมเดลแล้วก็จะมาสู้รบกับไอเป้ให้ดูนะครับเอ้ยมึงจะโซทำไมเฮ้ยเนื้อ โอเค ผมจะรีวิวนะครับ ก็ตี
เพลงอร่อยอร่อยไป
เดี๋ยวจะตี3ฮิต เฮ้ยมึงหลบไปก่อนดิขอตี3ฮิตก่อน1 2 3ก็คือ1แล้วก็ต่อยรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็เตะนะครับ ต่อไปครับ skill ที่1นะครับ พุ่งอ่ะพุ่งเป็นการพุ่งเหลานะครับ ไอเป้มึงต้องตายเนี่ย แล้วเราแปลงร่างก่อนนี่อันนี้เดี๋ยวขอดูโมเดลก่อนนะ
อุ้ยเท่
นี่คือแปลงร่างครับเท่ป่ะเท่ป่ะ เชี่ยดู
โคตรเท่อะ
ต่างกับมึงลิบลับอ่ะ โคตรเท่อะเป้
คนเสือที่ตื่นขึ้น
คนเสียที่ตื่นขึ้นโคตรเท่ครับดูดิดูโมเดลมันดิ เชี่ย ตี3ฮิตก่อน อ้าว ผมไปกดค้าง2 3นี่เหมือนกันนะครับ3ฮิตโคตรเท่ครับคนดู
อันนี้ครั้งที่สามเหมือนจะเป็นทาวายูป่ะ
ใช่ท้าวายุ นี่โคตรเท่อะคุณดูดีแล้วมาเทียบกับ ไอ้ rob lucci อ่อนดอยนี่กันเนี่ย <laughs> มึงไม่เหมือน rob lucci เหมือนพี่เอกอ่ะไอ้เหมือนพี่เสกโลโซอ่ะมึง
ไม่เอก
<laughs> พี่เสกโลโซ นี่นะครับก็จะเป็น rob lucci หูเท่จริงนะมันเหมือนมันหลุดคนมาละเกมเลย เชี่ยมันดูผิวดิแล้วมึงดูควันของมันดิ เชี่ย เฮ้ยกูนึกถึงควันที่กู <laughs> ตอนสุ่ม
ซุ่มซุ่มซุ่มสปอยคลิป
โอเคแล้วมาดู skill อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมึงติด boost ติด boost ตีได้ติด boost ตีได้โอเคดู skill ที่1กันนะ มันจะเป็นเหมือนเออร์ลอุ้ยผมลืมกดให้ดูมันเหมือนเออร์ล skill ที่2เนี่ยจะเป็นการพุ่ง นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปร่างเสือ
ล้มล้มผมล้มล้ม
ไปร่างเสืออันนี้เป็นกระซวก ผีปอบกระซวกเดี๋ยวดูกันผีปอบกระซวก ซวกเห็นไหม ผีปอบกระซวก
เกียร์โคตรแรงอ่ะ
แล้วก็เพลงหมัด หมัดอะไรวะหมัดบาคุกันปะวะหมัดอะไรวะ มึงจำได้ปะ
หกราชาไงง่ายมันหกรา
หมัดหกราชัน
ชาล่วงเรียบร้อยกูล่วง
มา รีบเกิดรีบเกิด จะลอง skill ที่1ให้ดูนะครับ รอไอ้เป้อยู่เฉยเป้อยู่ตรงนั้นแหละ ดูนะ เออล่อ ฮึบเฮ้ยมึงเห็นปะมึงเห็นตัวปะ มึงเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ เชี่ย
เออ
แล้วมึงลองดูใน map มึงลองดูใน map มึงลองมอง
กูเห็นมึง
มึงลอง map มึงลองแผนที่มึงลองมองแผนที่
ไม่เห็นไม่เห็น
มึงเห็นจุดปะ
ไม่เห็นเว้ย
แล้วถ้ากูลองเดี๋ยวกูแปลงร่างเป็นเสือนะเสือเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นจุดเห็นจุดเห็นที่
เห็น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 
คือร่างเนี้ยแม่งจะไม่เห็นในแมปเว้ยโคตรโกงอ่ะ เชี่ย โอเคครับเราจะทำการสู้นะครับระหว่าง lucci สุดเทพที่ เป็นร่าง EX นะครับกับ lucci โง่เง่าเต่าตุนนะครับ <laughs> ใครจะชนะนะครับไอ้เหี้ยมันไม่ต้องคิดเลยไอ้สัส โอเคนะครับมาเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
ไม่ต้องคิดมึงคิดเยส
เริ่มเลยนะเป้เริ่มเลยนะ กูควงเล่นกัน
เออ
<laughs> กูควงเล่นควงเล่น ผีลูก <laughs> ผีลูก
เฮ้ยโอ้โห
ผีลูก
3,000 กว่าไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ
เบ้รู้จักตำนานผีปอบปะวะ กระสู้ เฮ้ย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 หลบได้ไงอ่ะ เจอผีลูกเฮ้ยเฮ้ยเขาแปลงร่างได้เหมือนกันวะ มึงแปลงร่างได้แป๊บเดียวเหรอ เฮ้ยแปลงร่างได้วะเฮ้ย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 
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ผมจะยังไม่แบบว่าฆ่ามันทันท่วงทีนะเดี๋ยวมันจะจบไปนะ ผมยังไม่ฆ่าไอ้เป้เลย ตำนานผีปอบ กระซวก เอาร่างโซโลมาร่างโซโลมา โซโลโกรธ สี่นะ จะให้เป้เนี่ยเล่นโซโลเลยนะโซโลถือว่าโหดมากๆเลยนะ skill 2กดช้ากดค้างนะ เจป่ะ skill 2ต้องกดค้าง
โอเค
เวลากดค้างเพื่อให้ศัตรูตีนะ เข้าใจป่ะ กดค้างเพื่อให้ศัตรูตีแต่
โอเค
skill 1อะพุ่งพุ่ง ตี3ฮิตอย่างนั้นแหละ ตีค้างก็ได้นะตีค้างจะเป็นการเจาะเกราะขั้นสุด ลองตีค้างดู เห็นป่ะมันจะมีความต่างลองตีธรรมดา จะเป็นคลื่นดาบที่เร็วจะเป็นคลื่นดาบที่เร็ว แต่ตีค้างก็จะเป็นคลื่นดาบที่หนักหน่วง แต่ตีช้าอ่ะพร้อมยัง พร้อมไหม
นะฮะพร้อม
เฮ้ย อ๋อร่างนี้ยังอยู่เหรอเชี่ยเมื่อกี้กูลอกไปหามึงแล้วน่ะ พุ่งชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนวะหายไปไหนวะ
<laughs> ตำนานผีปอบกระสวกเฮ้ยหลบได้เหรอ เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ มัน <laughs> ต้องชาร์จให้คนอื่นตี
อ๋อ
ได้ แต่มันจะพุ่งจะมันเหมือนเคาน์เตอร์อ่ะ เพลงหมัดหกราชัน อุ้ยถึงด้วยอ่ะ
ไม่เกี่ยวถึงนี่เลยเหรอถึงนี่เลยเหรอ
ถึงด้วย โคตรไกลอ่ะ โคตรไกลอ่ะเป้ ไกลจัดเลยอ่ะเฮ้ยดึงดงใหญ่เลยเฮียหนีไปดึงดง พี่ลูกเอ้าไม่ทันอ่ะ <laughs> มันฟันก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ก็สวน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 
เฮ้ยหลบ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  ผีปอบกระซวก <laughs> เฮ้ยกูปิดชีพด้วยท่านี้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยชักฝาได้แล้วอ่ะ เป๊ะ เป๊ะ
ฮะ
เป๊ะ
ว่า
เป๊ะ
ว่าไง
sniper เอ้ยไม่ตายเหรอ
อย่าประมาท
อย่าประมาทโอ้ยคือมาผิดจังหวะ อุ้ยมันมาอุ้ยมันมาข้างหลังแบบไม่เชี่ยไม่ทันตั้งตัวเฮีย
โอ้เอ้า
ไอ้สัตว์ไม่ทันตั้งตัวเฮีย
หนีไปไหนวะ
พี่โลก <laughs> เฮียน่ากลัวตัวเฮียอะไรวะเนี่ย